ก็จะให้แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านเพื่อความสบายใจนะครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ย นักกีฬาเนี่ย ก็เป็นคนไทยเป็นลูกเป็นหลานเราสัญชาติไทยนะครับทุกคนควรจะได้รับโอกาสในการที่จะรับใช้ชาติเหมือนกันถ้ามีขีดความสามารถมีศักยภาพเขายังไม่ได้หมดโอกาสผมไม่ได้ปิดโอกาสไม่ได้หมายความว่าปีนี้ผมประกาศรายชื่อ 28 คนแล้วมันต้องใช้ 28 คนจริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองนะครับได้เข้ากลับมารับใช้ ทีมชาติได้ทุกเมื่อแต่ว่าเราก็มีโปรแกรมมี timing ของเราว่า timing นี้จะเป็น timing ไหนนะครับที่ดีที่สุดก็ <laughs> สำหรับน้องๆลูกหลานที่ยังไม่ติดทีมชาติก็ไม่ต้องเสียใจนะครับยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองแล้วก็กลับมาใหม่เรามีหลายอีเวนท์ที่จะแข่งขันเดี๋ยวคราวนี้นะก็ประมาณนี้ก็เลือกเรื่องของผู้เล่นนะครับเราก็เรียกมาในความที่เหมาะสมมันมีผู้เล่นบางคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน 28 คนแต่เราเรียกเข้ามาเข้าอยู่ในโครงการเป็นโครงการดาวรุ่งนะซึ่งก็มีอยู่นะครับก็คงไปดูได้นะครับแล้วก็มี U21 ด้วย U19 ด้วยหลายคนนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ใน 28 คนนี้ครับก็ยังมีโอกาสที่จะติดทีมชาติในอีเวนต์ต่างๆอีกไม่ใช่ว่าผมจะใช้แค่ 28 คนนะครับก็เรียนให้ แฟนๆทุกคนได้รับทราบและได้เข้าใจ